สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็จะพามาแบบ ชิมนะคะมะม่วงแก้มแดงจากสวนคุณยายค่ะ แล้วก็จะมีมะม่วงเขียวเสวยสุกนะคะ ทีนี้เราจะมาชิม มะม่วงแก้มแดงนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วง แก้มแดง นะคะ ถ้าผลดิบไม่แนะนำให้กินนะคะ เพราะว่ามันจะออกแบบ เหม็นขิวเนาะ แต่ถ้าสุกแล้วเนี่ยจะออกแบบ หอม นะคะ แล้วก็จะออกแบบเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หวานนะคะ นี่นะคะ เลย นี่เลยจ้ะว้ายไปแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ ไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ เอาอันใหม่ เดี๋ยวจะชิมเลยแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวอมหวานนะคะ ต้องมะม่วงแก้มแดง ผลนะคะ หรือว่าลูกไม่ใหญ่มากค่ะ แม่ชอบเอาไปกินกับข้าวเหนียว ร้อนๆ หรือไม่ก็ข้าวสวย นะคะ ขอใช้มือนะคะ นี่เลยจ้ะ อันที่ตกพื้นไม่เป็นไรจ้ะ ส่วน ลองกิน มะม่วงเขียวเสวยสุกนะคะ มะม่วงเขียวเสวยสุก มันก็จะออกรสชาติแบบ ไม่เปรี้ยว แต่ก็หวาน แต่ก็ อร่อยอยู่นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวเลย มะม่วงเขียวเสวยสุกก็โอเค นะคะแต่ถ้าใครแบบว่าชอบมะม่วงสุก ถ้าใครชอบแบบมะม่วงสุกเนาะ ก็ ที่ออกแบบเปรี้ยวๆนะคะ ก็มะม่วงแก้มแดงก็โอเคนะคะ เวลาที่ น้องสุกนะคะก็คือ ก็จะมีผลแบบ เป็นสีแบบ เหลืองทั้งลูกแล้วก็จะมีแดงๆตรงข้างบนนะคะ แต่ว่า ตอนที่แบบ ยังดิบอยู่นะคะ ตอนที่ยังดิบอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยไม่อร่อยเลย ในความคิดส่วนตัวนะไม่อร่อย ไปทานกับน้ำพริกปลาก็ แจ่วก็ไม่อร่อยมันจะออกแบบเหม็นขิวอะคิวๆหน่อย นะคะ อร่อย หรือบางคนอะชอบมะม่วงแก้วสุกอันนั้นก็อร่อยนะคะ อันนี้ จากสวนคุณยายนะคะทุกคน อยู่สวนคุณยายก็คือจะปลูกหลากหลายอยู่นะคะก็จะมีมะม่วงแก้วมะม่วงเขียวเสวย นะคะ แล้วก็มีอกร่องด้วยแต่ว่าอกร่องปีนี้แบบ ลูกเล็กอะค่ะไม่ค่อยดก อร่อยอะ ว้าย <laughs> มันก็จะเป็นมะม่วง มีมะม่วงไข่ด้วยนะคะแล้วก็มีมะม่วงกระสอ อร่อย แล้วเอาใส่ ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็มาปอก แล้วก็มากิน อร่อย นะคะ เดี๋ยวลอง มะม่วง เขียวเสวยสุก นะคะที่จริงเขียวเสวยต้องกินผลแบบ แก่ไม่สุกมากนะคะแล้วก็จิ้มแจ่วอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวจะลองแบบ กินจิ้มแจ่วนะคะผลดิบนะคะ เพราะว่าเอามาจากสวนคุณยาย แต่ก็มาลองชิมผลสุกก่อน ฤดูกาลมะม่วงทุกคน อร่อยมาก แม่ว่าจะเพาะเมล็ดอีกอยู่นะ เพาะเมล็ดมะม่วงเอาไว้ปลูกนะคะ เพราะต้นที่ปลูกหลายปีแล้วค่ะทุกคน อีกนิดนึงนะคะทุกคน กินแล้วก็ไม่หยุด กินแล้วไม่หยุดนะคะ อร่อยมาก แล้วแบบปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ แบบใช้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ มูลวัวของเรานี่แหละ ก็เลยแบบ ต้นนี้ก็จะแบบอุดมสมบูรณ์หน่อยนึงของมะม่วงมันนะคะ เอ้ยไม่ใช่มะม่วงมันสิ โทษที มะม่วงเขียวเสวย แม่ก็ชอบหลงกันอยู่เรื่อยเลย ระหว่างมะม่วงมัน มะม่วงเขียวเสวย แล้วก็ฟ้าลั่นนะ